เดี๋ยวจะพามาดูหางตัดหญ้าครับ ที่เห็นนี่เป็นหางตัดหญ้าขนาด 1.2 เมตรนะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งลูกค้าครับ อันนี้เป็นดีไซน์ของยี่ห้อ DCK นะครับของเราเอง บริษัทดอนจานนะครับ ดอนจานการเกษตรครับ ตั้งอยู่ท่าพระของเรานี่เองครับ ขอนแก่น นี่ครับ สกีครับ สกีหนา 12 มิลเลยนะครับนี่ ปรับได้ 3 ระดับครับ ด้านข้างเนี่ยครับ ด้านข้างประกบด้วยเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากหนา 3 มิลครับ เอ๊ะเหล็กฉากหนา 4 มิลนะครับ เนี่ยครับผม ประกบ เนี่ยครับผม นี่ ความหนาครับ ความหนา ดูความหนา ดูความหนาครับ ของเราดีมีคุณภาพครับนี่ ด้านบนความหนาครับ นี่ของเราไม่ขี้เหร่นะครับ ใครอยู่ใกล้แวะเข้ามาดูได้ครับ ที่โรงงาน ของโรงงานเราอยู่บ้านหนองแวงนะครับ นี่ข้อให้ดูครับนี่ นี่ครับ เวลาวางลงไปนี่ไม่ต้องกลัวครับ คูควกลงไปเลยครับนี่ ถ้าโครงสร้างอยู่ด้านบนเนี่ย มันจะขังน้ำขังครับฝนตกลงมาน้ำขังครับ เนี่ย อันนี้ถอดได้นะครับ นี่ ถอดออกได้ครับ ถอดออกได้ทุกจุดครับ ไม่ใช่งานถอดออกได้ครับ ไม่ได้เชื่อมติดครับผม หัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ขนาดใหญ่ครับ50 แรงม้าครับ นี่ครับ ใครอยู่ใกล้เราส่งให้ฟรีนะครับ อยู่ใกล้ๆเราส่งให้ฟรี ขอนแก่นเราส่งให้ฟรี ใกล้ขอนแก่นเราส่งให้ฟรีนะครับ แถวนี้เราส่งให้ฟรีกันเลยทีเดียว สกีแผ่นยาวครับ หนา 12 มิลเลยครับ มาดูด้านหลังครับ แผ่นนี้ครับนี่ สามารถยกขึ้นยกลงได้ครับ เป็นบานพับครับ แผ่นพับครับผม มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ดีไซน์สวยออกแบบอย่างดีครับผม เราออกแบบมาดีแล้วครับ คิดมาดีแล้วทดสอบมาดีแล้วครับ แบบนี้ครับ น้ำไม่ขังครับ ใช้งานเสร็จทิ้งไว้ไหนก็ได้ครับ นี่ครับดูความสูงครับ เจอน้ำเจอหญ้ายกลกๆนี่ไม่มีปัญหาครับ ระบายออกดี โดยเฉพาะตัด ตอซังข้าวนะครับ โอ้โห สบายมากครับ รุ่นนี้ ไม่มีติดครับ ไม่จำเป็นต้องใช้รุ่นเปิดท้ายครับ ไม่จำเป็นครับ โครงสร้างอย่างหนาครับ หนา 5 มิลเป็นเหล็กรางอย่างดีครับ อุปกรณ์เราให้ครบชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอยสลิปคลัตช์ครับผมสลักให้ครบ 3 ชุดครับ เรามีทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่ นี่ ข้างหน้าเราก็มีครับนี่ เหล็กฉากประกบครับ เนี่ยครับ ไอใบมีดจะอยู่ถึงนี้นะครับ นี่ ไอตัวเล็กๆนี้ไม่ได้แถมนะครับนี่ นี่ครับ ตัวที่เห็นนี้เป็นขนาด 1.2 เมตรนะครับ